ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
โอเคครับ
ค่ะนี่นะคะ สวัสดีค่ะ มีต่างชาติมานะคะ
So
ต่างชาติ มา
they built him a house, they built the family a house.
สอง คนนะคะ
He had nothing before.
ไอ้ นี่เสือเสือ ไอ้คุณอยู่ประเทศไหน
They built a village. Oh, Canada, Germany.
อ๋อ
แคนาดากับเยอรมนีนะฮะ
อ๋อแล้วมากี่วันแล้วคะ
Oh no อยู่ที่นี่25ปีแล้ว
โอ้
อยู่ที่นี่10ปี
อืม โอ้10 ปีแล้วเหรอ
Yeah.
โอ้โหก็พูดภาษาไทยเก่งสิคะ
ไทยเก่งเนาะนะ
อ่า
พอได้
ภาษาไทยนิดหน่อย
คุณมี my friend หรือยังคะคุณมีอันนี้หรือยัง
นิดหน่อยอ๋อ
อะไรนะ
คุณมีคู่หรือยัง
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ละคนเนี่ยไม่
<laughs> อยาก จองคู่
เลยนะฮะ
<laughs> นี่
แต่ละคนเนี่ยถามเขามีคู่แล้วหรือยังโอ้โห
เออ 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 สมัครได้ไหมคะ สมัครเป็นคู่ได้ไหมคะ <laughs> นี่นะคะ โอ้ยมีแต่คนจองทีนี้
มีแต่คนหล่อๆนะคะมีแต่คนหล่อ
มีแต่คนหล่อๆ เออ
Thank you.
นี่นะคะ มีแต่คนหล่อๆเลยนะคะ
Wow.
โอ้
จะบอ กว่าคุณมีอะไรนะ
Welcome committee.
เมื่อวานมีฝนตกไหม
มาแล้ว
มีค่ะ
มี
อากาศเย็นมาก
เล็กน้อย
เย็นมากหนาว
ค่ะ เย็นมากค่ะ
ใช่ใช่
มาก แต่ตกไม่แรง
ค่ะ ตกเล็กน้อยค่ะ
วันนี้
แดดค่ะวันนี้
วันนี้ perfect
จ้า perfect วันนี้โอเค
มันแดดค่ะวันนี้
เลยค่ะ
มาจากไหนคะ
ต่อจะเดินทางไปไหนต่อคะ
จะเดินไปไหน
อุบล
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 อ๋อ ไปอุบล
กินมะขามหวานเป็นไหมคะ
ไป ดินแดงหรือสวนแดงหรือไปสกลนคร
อ๋อ จะไปสกลนครก็
อ๋อ ค่ะ
39 กิโลค่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ฝรั่งมา
โอ้ก็ทักทายกันแล้ว
โอ้ยฝรั่งต่างชาติมาทักทายแล้วนะคะ
ทักทายกันเรียบร้อยแล้ว
Hi
มีผู้หญิงเยอะกลัวมาก
how are you เอ้ย <laughs> ไม่ต้องกลัวนะคะ
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว
นี่แหละค่ะ คือ มันนานๆทีต่างชาติมานะคะ
อ๋อโอเค
ก็เลย
พูดภาษาไทยได้ไหมคะ Speak ไทย
อืม ได้เลยนะคะ ได้เลย
พูดไทยได้ครับ
โอ
โอ้้ สุดยอดเลยนะคะ
ย รู้เลยนะคะ วันนี้รู้เลย
รู้เลยนะคะ
We have to go.
จ้า
We have to go.
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยว
สวัสดี
อย่าลืมนะ
เขาจะไป
ครับ
คะว่าค่ะ
ที่อื่นต่อนะคะ
ค่ะ
ไปที่อื่นจ้าโชคดีเดินทางปลอดภัย
โอ้ย
Bye bye.
bye bye
โอ้ยบ๊าย
เดินทาง
thank you
บาย
ปลอดภัยนะคะ
thank you
thank you
เดินทางปลอดภัยค่ะ บ๊ายบาย
เดินทางปลอดภัยพูดว่าไงเสือ
thank you thank you โอเค
เดินทางปลอดภัย
เรียบร้อย
Safe ride
เชิญไร
โอเค โอเค จ้า น่ารักมากนะคะ
ย่าหนิงเจอฝรั่งของแท้ได้พูดภาษาอังกฤษบ้างหรือเปล่า
โอ้ย่านี้ เจ อย่านี้ก็ได้พู ดไปสองคำสามคำนึกไม่ออก ต้องเอาโพยออกมาก่อน <laughs> นึกไม่ได้ว่าจะพูดอะไร หาโพยก็ยังไม่ได้หาโพยโพยอยู่กระเป๋า
เรียนมาที่ท่องไว้ลืมหมด
ลืมหมดเลยเจอของจริงมา
ท่องหมดมา ท่องไว้ลืมหมดเลยเจอของจริงนึกไม่ออก
น่ารักมากยานิง
นึกออกแค่แต่ว่าเอา
เออ
อัน อะไรเนาะที่ทักเขาเนาะ Hello
Hello
my name how are you แล้วก็อะไรเนาะ <laughs> นึกออก เออ
เออ
ถามชื่อเขาเนาะ
My name
What is your name
ย่าหนิงเพราะว่ามากันแค่สองนะคะ
ถาม
อันนี้ My name is Anna.
ค่ะค่ะ
ถ้า
โอ้
ค่ะ
มา เยอะเขาคงจะไม่
thank you thank you
thank you thank you
กลัวนะคะเนาะ
โอ้ดูรถนะคะ
นะคะ
FC ทุกคน
ดูรถก่อนนะคะ ดูรถก่อนนะคะ โอ้ โอ้โห
ขอบคุณมากค่ะ
ชม รถด้วยนะคะโอ้โห
ย่าหนิงขึ้นไหมย่าหนิงขึ้นไหม
รถนะคะ ว้าว ไม่ได้แล้วเนาะ ขึ้นไม่ได้แล้วเนาะ ค่ะ
no
ค่ะค่ะโอเค
bye bye
บ๊ายบาย
ครอบครัวบ๊ายบายค่ะ
จ้า โชคดีค่ะ โชคด
เดินทางปีลอดภัยนะคะโชคดีโชคดีค่ะ
อ่า นี่นะคะ
ไปแล้วนะคะ
bye bye แม่คำใสนะทุกคน
คือ
น่ารักมาก
มาแค่สองนะคะ ก็เลยกลัวผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงเยอะนะ
<laughs> กลัว <laughs> ผู้หญิงลุมนะคะ ผู้หญิงลุม
เขาก็เลยต้องรีบไปนะคะเนาะ
ค่ะกลัวผู้หญิงลุมเลยนะคะ ลุมพูดภาษา อังกฤษใส่เลยนะคะ นี่ย่าหนิงน่ะลืมหมดเลย ที่ท่อง
ไปเขาถามว่า
แอน
มีแฟนหรือยังเขาบอกว่า
แอน ถ้าย่าหนิงท่องไว้น่ะลืมหมดเลย มันเห็นพูดได้สองคำ
ย่า ถ้าย่าเจอฝรั่งย่าจะลืมศัพท์ของย่าหมดเลย
ใช่ แล้วย่าเปิดโพยก็ไม่ทันด้วยโพยก็อยู่ข้างหลังนี่
ใช่
อยู่กระเป๋านี่เปิดไม่ทันด้วย
เดี๋ยวเรามาดูสัมภาษณ์หนุ่มหล่อก่อน
โอ้ เรายังไม่จะ ฮะโอ้โอ้โอ้
เราอยู่ห่างๆนะ
อยู่ห่างๆนะ
อยู่
ห่าง
คะ
ห่างๆ
ไปนิดอีก
อยู่ห่าง
นะทุกคน
ห่างไปนิดแค่นิดนั่นหน่อย
ตอนนี้ตากำลังกักตัวอยู่ เราต้องอยู่ห่างตานิดหนึ่ง
สวัสดีค่ะคุณตาเนาะ
อีกห่างสักนิด
เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์แบบห่างๆนะฮะ
คุณตาก็ไปหลายวันนะคะเนาะ
สัมภาษณ์ไปห่างๆ
อุ้ยมา
ตา ไปเที่ยวสนุกไหม
ก็สนุกอยู่ครับ
สนุกอยู่
สนุกแหละเห็นอยู่ ตายิ้มอยู่เปื่อยเปื่อยอยู่ คอมเมนต์เข้าไปไม่อ่านเลย
ตาไปได้เล่นน้ำไหม
แต่ทีเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาหาค่อยค่อยมาอ่าน โอ้ยตา
ตาได้เล่นน้ำไหม
ไม่ลงครับ
ไม่ลง
โอ้ตาไม่ลงน้ำ
ตาไม่
โอ้ย
คือ
ลงน้ำ
เสียดายจัง
ตอนนี้ยาเอ็นใช้กล้องซูมอยู่นะคะ
เนาะ
เสียดายจังตา
ก็คืออาจจะอยู่ใกล้ตานิดนึง
ไปน่าจะได้เล่นน้ำเนาะ
ทำไมถึงไม่ลง เสียดายจัง
นี่ค่ะ
มัน ไม่อยากลง
โอ้ยจะอยู่ไกลอะไรขนาดนั้นโอ้ยแค่นี้มันก็ไม่ช็อตหรอกน่ะ
เนาะ
เนาะตา
ใช่ก็เรา
มันไม่ได้บิวมาถึงขนาดนั้น
ก็เอาแค่ว่าเราก็ตรวจมา
ตรวจมาโอเคแล้ว
ใช่
นี่
ตาก็ตรวจมาแล้วนะคะ
แต่ก็ ทำตามกติกา3 วันก่อน
ใช่ค่ะเราต้องทำงานก็คือเราอยู่
เออ แต่
ใช่
ห่างนะคะทุกคน
ก็ไม่ต้องห่างเกินขนาดนั้นก็ได้ แค่นี้มันก็ไม่กระเด็นมาหรอกเนาะตา โอ้โหไม่ถึง
ใช่ คือตาก็ปลอดภัยอยู่แล้วแต่ว่า
เนาะ
ทำตามกติกาก่อน
safe safe safe
ใช่จ้าจ้า
safe ก่อน
ใช่ค่ะถูกค่ะ
จ้า
นะ
ตาสนุกมากเลยใช่ไหม ในชีวิตครั้งแรก
ก็เพิ่งไปเห็น
ค่ะ
เพิ่งไปเห็น
กรุงเทพเพิ่งไปเห็นพัทยา
เออ
ได้ทานของอร่อยๆไหม
ก็มีแต่อาหารทะเลนั่นน่ะ
อ๋อคุณตาก็เพิ่ง
อ๋อเป็นไงบ้าง
ตา
ไปเห็นเหรอคะคุณตา
ใช่
ตา ตาไม่ได้ปล่อยไก่คือค่อยบ่ ค่อยไปครั้งแรกค่อยปล่อยไก่อู้หูหลายตัวเลยนะ
ไม่ได้ป่วยแต่ไก่ป่วยทั้งกาด้วย
<laughs> โอเค เหมือนกันเลย
ตาบอกว่าไม่ได้ปล่อยทั้ง
ย่าหนิง
เหมือนกันเลย
ค่อยก็ปล่อยเหมือนกันค่อยก็โอ้้ยเขาต้องรีบดึงใหญ่เลยนะ
โอ ย <laughs>
พอถึงแล้วจะลงก็ลงไม่ได้เอาตอนขึ้นก็สะดุดอุ้ยสะดุดแล้วสะดุดอีก
<laughs> นี่นะคะ เราก็มาทักถาม ตาชาญนะคะ ไปเที่ยวยังไง ที่ทะเลไปจังหวัดไหนด้วยทะเล
ตามีอะไรมาฝาก
ตาก็ไม่มี
ตามีอะไรมาฝาก
มีแต่หัวใจมาฝาก
อ่า
บอกอยู่ว่าตา
ไม่ได้ฝากทางนี้นะฝากทางโน้น
ว่าจะคอมเมนต์ไปบอกให้ตาเอาไอ้ให้ตาเอาน้ำทะเลมาให้สักหยดหนึ่ง
ฝากนู้นด้วย ก็ เห็นอยู่ ก็เห็นก็ เห็นแอนเข้าไปอยู่ ยะหนิงเข้าไปไหม
ค่ะ
เข้าไปแต่ตาไม่อ่าน
ไป ไม่แต่ตาไม่เห็น
ที่ตาคอมเมนต์มาค่อยอ่านตาตาบอกฝนตกแรงไหมยะหนิง
เหรอ โอ้
ก็ยะหนิงก็บอกว่าฝนตกแรงบ้านเราฝนตกแรงอยู่บอแต่ค่อยคอมเมนต์เข้าไปหาเจ้าทีเจ้าขึ้นจะไม่อ่านค่อยเลยค่อยหลดโอ๊ยตาทำไมไม่อ่านค่อยเนาะตาไม่เห็นค่อยเลย
ใช่
ไม่ตาไม่เห็น
เด้อ ใช่
อาจจะไม่เห็นเนาะ
มันตอนที่ตาทำอะไรอยู่นะมันเลื่อนขึ้นไปนะ
อืม
คอมเมนต์เข้าไปสองครั้งตาก็พอดีไม่รู้ตาทำอะไรอยู่ก้มหน้าแล้วคอมเมนต์ก็เลยขึ้นนะ
โอเคอันนี้ตาก็ ไปเที่ยวมานะคะก็
อ่านบ้างไม่อ่านบ้างนะ
save ตัวเองนะคะแล้วก็
เออใช่ มันก็จะอ่านทั่วมันก็ไม่ถึงเนาะ
อ่านบ้างไม่อ่านบ้าง
บางทีมัน
ใช่
เพราะมันเยอะ
เลื่อนไปก่อนเนาะ
ของตามันเยอะไม่เหมือนของเรา
ตามนี้นะคะตาม
ค่ะ
ของเรามันน้อยแล้ว
คุณหมอบอก
ค่ะ
ก็อ่านทุกคน
นะคะ ก็
แต่ของตาอ่านไม่ได้หรอกเพราะมันเยอะ
ใจให้นะคะทุกคนเนาะ ค่ะ
FC ยาตาเข้าทีละทีร้อยกว่า
เดินทางมาถึงตั้งแต่เมื่อวาน
100 200
ย่าชีก็ออกมาแล้วนะคะ
เมื่อวานก่อนแล้วนะคะ
มาถึงตั้งแต่วันอาทิตย์นั่นแหละ
วันอาทิตย์แล้วนะคะ
อืม
ก็วันจันทร์อังคารแล้วพุธเนาะ
จ้า
ใช่ค่ะ
อืม
ก็อีกพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน
ใช่อีกหนึ่งวัน
อืม
อีกหนึ่งวันครบ 3 วันบอก
ก็ save อีกหนึ่งวันนะคะ
ใช่ครบ
อ่า
ก็ฝากเป็นกำลังใจ
3วัน ถ้าเราก็ไปแหย่จมูกที่ขอนแก่นในโรงพยาบาลขอนแก่น
อ๋อ
ก่อนจะมาถึง
ค่ะ
อ๋อ
ก็เอาอีกครั้งอีก
อ๋อ
ค่ะ
โอ้
รู้สึกว่าปลอดภัยแล้วก็แต่เราก็ทำตาม
อ๋อ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะตา
กติกา
อ๋อค่ะค่ะงั้นก็
ใช่
ตาก็รับการตรวจที่ขอนแก่นนะคะแล้วก็กลับมาบ้านก็ตรวจอีกครั้งหนึ่ง
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
ก็ปลอดภัยค่ะ
ไปไม่นานทำไมแอนอ้วนขึ้น
ตาชาญ
แอนอ้วนขึ้นบอก
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ใช่ หน้าตา